สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับป้าด channel เนาะครับเนาะ หลังจากที่ป้าด channel เองก็ห่างหายไปเป็นพักหนึ่งอะครับพี่น้องครับ เพราะว่าภารกิจนะครับ บ่ค่อยได้มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง โดนๆ ป้าด channel จะได้มีโอกาสได้มาพบกับพี่กับน้องนะครับ ได้มาอัปเดตแต่ละคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาสิมาเฮ็ดสูตรมันสำปะหลังนะครับพี่น้อง มื้อนี้ป้าด channel สิพาพี่น้องมาฉีดปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ นะ โดยที่ว่ามื้อนี้นะครับ อันนี้คือปุ๋ยยูเรียนะครับ อันนี้คือปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 นะครับ ซึ่งขณะนี้ครับ มันป้าด channel ก็อยู่ที่เดือนกว่าๆ จะเข้า 2 เดือนแล้วนะครับ เฮาก็เอาปุ๋ยนะครับ สูตร 4600 นะครับ เป็นช่วงที่ว่าเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับพี่น้อง ที่นี่ป้าด channel สิพาพี่น้องมาฉีดแล้วก็สิมาละลายน้ำฉีดเอานะครับ วิธีการสิฉีดสิเป็นแบบใด เดี๋ยวป้าด channel สิพาพี่พาน้องเฮ็ดนะครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็เติมใส่เลยครับ นะครับ เติมใส่เลย เอาให้เต็มตรงนี้นะครับ เอาให้เต็ม เต็มตรงกล่องตัวนี้นะครับ ใส่เลยพี่น้อง นี่นะครับ เต็มพอดีนะครับพี่น้อง นี่เต็มพอดี พี่น้องหลายคนอาจสิสงสัยนะครับ ว่าใส่เต็มนี่มันหมดหลายปานใดนะครับ เต็มนี่สิอยู่ประมาณสองปากกระป๋องนะครับพี่น้อง สองกระป๋องปลากระป๋องนะครับเด้อพี่น้อง เต็มนี่นะครับ ทีนี้เฮาก็เปิดน้ำใส่เลยครับพี่น้อง ละลายเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ละลายเลยนะครับ อันนี้คือป้าด channel ฉีดนี่ คือมันอายุเดือนกว่าแล้วนะพี่น้องเด้อ เดือนกว่าจะเข้า 2 เดือนนะครับ อันนี้ป้าด channel ก็สิปรุงแบบเข้มข้นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้ามันบ่ทันใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นมันหน้าแล้ง เขาเจ้าสิใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ 1 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับ นี่ป้าด channel ก็ฟาดเลยแบบเข้มข้นเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือดินกะซุ่มนะครับ ดินกะซุ่มแล้วก็เป็นมันหน้าฝนพร้อมนะครับพี่น้อง มันหน้าฝนเขางามเร็ว เขาดินซุ่มนะครับ ก็เลยใส่แบบเข้มข้นเลยพี่น้อง นะครับ วิธีผสมนะพี่น้องเนาะ เติมน้ำ 20 ลิตรนะครับ สองฝาปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเดี๋ยวเฮาไปติดตามกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันตอนฉีดนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง อันนี้เฮากะมาถึงป่ามันป้าด channel แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ป้าด channel บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยทางดินเด้นี่พี่น้อง ป้าด channel ละลายปุ๋ยยูเรียแล้วก็ฉีดเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็เขียวดีคือกันเด้พี่น้อง นี่ครับ ก็งามคือกันนะครับพี่น้องครับ มันเป็นสูตรที่ว่าเฮาสามารถประหยัดได้นะครับ หลักการมันก็คล้ายๆกับเฮาเฮ็ดน้ำหยดนั่นล่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดคล้ายๆกับว่าเฮาปล่อยปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดไหมครับ ละลายน้ำไหมครับ อันนี้ป้าด channel ก็เฮ็ดแบบนั้นคือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เขียวก็งามดีคือกันนะพี่น้อง นี่ครับ ทีนี้เฮาก็มาเริ่มฉีดกันเลยพี่น้อง วิธีฉีดนะครับ ป้าด channel ฉีดใส่โคนต้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สูตรเพิ่น เพิ่นว่าให้นับ หนึ่ง สอง สาม นะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ ส่ำนี้นะครับ ฉีดใส่โคนต้นเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ปล่อย นี่ครับ งามนะครับพี่น้อง เขียวดีใบใหญ่นะครับพี่น้อง คือกันเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ป้าด channel ก็ต้องถังเทิงอันฉีดน้ำนะครับ ก็ได้ยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เด้อครับนี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับพี่น้อง ที่นี่หัวฉีดนี่พี่น้อง ให้เฮาหมุนออกนะครับ ให้เหลือแต่ตรงท่อมันเลยพี่น้อง นี่น้ำสิออกจั่งซี้นะครับ นี่แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ แล้วก็ไป หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ฉีดใส่โคนต้นเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ปล่อย นี่ครับ ฉีดใส่โคนต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ น้ำเขาสิซึมลงนะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม ปล่อย หนึ่ง สอง สาม ปล่อย มันสิเป็นคล้ายๆกับน้ำหยดไหมพี่น้อง นี่ครับ มันสิเป็นคล้ายๆน้ำหยดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม ปล่อย หลักการเดียวกันเด้อพี่น้อง หลักการเดียวกันกับอันเฮาเฮ็ดน้ำหยดแล้วก็ปล่อยปุ๋ยเข้าไปนำน้ำหยดนะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าอันนี้คือหลักการนี้เฮาเอามาแบบว่าใส่ถังฉีดยานะครับ แล้วก็หดใส่กับอันโคนต้นเลยนะครับพี่น้อง จะมีข้อควรระวังนะครับพี่น้อง ข้อควรระวังก็คือว่า ช่วงที่ว่าแดดแฮงๆนะครับอย่าเพิ่งฉีดนะครับห้ามฉีดช่วงแดดแฮงนะครับเพราะว่าปุ๋ยยูเรียเขาไอเขามันมีความร้อนนะครับมันอาจสิเฮ็ดให้ต้นมันเฮาเสียหายใบมันเฮาเสียหายอาจจะมีลวกมีหยังก็ได้นะครับช่วงอากาศร้อนๆบ่แนะนำนะครับพี่น้องให้เฮาพ่นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงแลงนะครับตอนนี้ป้า channel ก็มาพ่นช่วงแลงมีแดดอยู่แต่เป็นแดดอ่อนๆนะพี่น้อง เป็นแดดช่วง4โมงกว่านะครับ4โมงแลงเด้อพี่น้องนะครับ4โมงกว่านะครับ ป้า channel เพิ่งพ่นไปเดี๋ยวเทื่อนึงถึง2เทื่อนี่ละพี่น้องป้า channel ก็จำบ่ได้นะครับโดนๆจะได้มาพ่นนะครับ แต่ว่าปกติแล้วถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับ ป้า channel จะพ่น ทุกๆ1อาทิตย์นะครับโดยวิธีการจะพ่นกันทุกๆ1อาทิตย์นะครับพี่น้อง นี่นะครับก็เห็นก็เขียวงามอยู่เด้อล่ะพี่น้องเพราะว่า สิไปซื้อปุ๋ยป้า channel บ่มีเงินซื้อปุ๋ยหลายๆหรอกครับพี่น้องช่วงนี้มันนั่น ถึกโลละบาทนึงไหมพี่น้อง เป็นแต่ใจออกได้เกษตรกรเฮาครับมันโลละบาทไหมครับบางร้านฮอดปิดรับซื้อไหมครับพี่น้อง ก็เลยโอ้ใจออกก็เลยค้นหาวิธีนะครับป้า channel ก็ไป เบิ่งนำอาจารย์ YouTube เนี่ยผู้เพิ่นสำเร็จเนี่ยนะครับป้า channel ก็มาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ส่วนผสมนี่ป้า channel ใส่อัน เต็มถ้วยกรองอะล่ะพี่น้องก็คือ ประมาณ2ปากกระป๋องนะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับป้า channel อัดเข้าไปเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นหน้าฝนแล้วก็ป้า channel มันป้า channel เนี่ยมันต้นใหญ่ต้นสูงแล้วนะครับมันจะเข้า2เดือนแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ป้า channel ก็เลยผสมแบบเข้มข้นจังหน่อยแล้วก็พื้นดินก็ซุ่มน้ำนะครับพี่น้องหน้าฝนเนาะ แต่ว่าหน้าแล้งก็บ่ได้นำว่าให้ผสมเข้มข้นคักปานนี้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งถ้ามันน้อยก็บ่น่าสิใส่หลายปานนี้นะครับพี่น้องเพราะว่า โดยมากเขาจะใส่กันก็คือ1กิโลต่อน้ำ200ลิตรนะครับ นี่ครับ น้ำ ป้า channel ก็ถ้วยจังอยู่แล้วพี่น้องเลยโลนึงแป๊บเดียวนะครับ แต่ก็สีได้หลายพี่น้องสีซ้ำนี่ก็คือประหยัดนะครับได้หลายลดต้นทุนนะครับ เมดนี่ของป้า channel นี่เมดนี่อยู่ประมาณนี่ประมาณ5ไร่5ไร่ป้า channel เมดปุ๋ยอยู่บ่เกิน10กิโลครับพี่น้อง ต่อรอบได้นี่พี่น้องบ่เกิน10กิโลขนาดใส่แบบเข้มข้นนะครับนี่แต่ผู้เพิ่นใส่บ่เข้มข้นเพิ่นก็ใส่2ถุง3ถุง2ถุงก็แล้วล่ะครับพี่น้อง4-5ไร่นี่ นะครับผู้เพิ่นผสมใส่ถังไอ้200ลิตรนะครับอันนี้ป้า channel ผสมแค่ไอ้ใส่กับถัง20ลิตรนะครับใส่เปผสมเปสีเอานะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ป้า channel นะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะมันป้า channel ก็งามอยู่เด้พี่น้องขนาดของก็ฉีด ลงโคนมีเทคนิคแบบนี้นะครับผสมแล้วก็ฉีดลงโคนเอานะครับพี่น้อง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งพี่น้องผสมแล้ว พี่น้องอย่าไปฉีดใส่ใบเด้อครับปุ๋ยยูเรียนี่ป้า channel บ่แนะนำเลย ใบมันพี่น้องนี่สิไหม้เด้อครับสิไหม้ทิ่มเด้อพี่น้องอย่าเด้อครับอย่ามักง่ายเด้อบางคนว่าฉีดใส่โคนมันนานแล้วมันเสียเวลามันช้าผสมแบบป้า channel ไปฉีดใส่ใบเรียบร้อยครับใบร่นใบไหม้หมดแล้วครับพี่น้อง นะนี่คือข้อควรระวังถึงที่สุดเลยครับพี่น้องเฮ็ดในกรณีแบบป้า channel นี่คือเฮ็ดต้องเฮ็ดแบบ ฉีดใส่โคนอย่างเดียวพี่น้อง ฉีดใส่โคนต้นนะครับอย่าไปฉีดใส่ใบฉีดใส่ใบก็คือเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เขาฉีดใส่โคนนะครับ ถ้าฉีดใส่ใบก็คือแนะนำให้เป็นฮอร์โมนตัวอื่นฮอร์โมนที่เป็นปุ๋ยน้ำแท้ๆนะครับปุ๋ยน้ำฮอร์โมนฉีดทางใบจังเฮ็ดนะครับพี่น้องถ้าปุ๋ยเม็ดเอามาละลายน้ำแบบนี้บ่แนะนำนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ เอามาฝากกันนะครับพี่น้อง กะคลิปนี้นะครับ ป้าด channel ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าด channel สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ฉีดไปแล้ว อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ผ่านพ้นไปเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ป้าด channel สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันงามขึ้นอีกกว่าเก่าหลายส่ำใดนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้พบพ้อกันแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ ถ้ามัก ถ้าชอบก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด channel นะเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ป้าด channel ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ